สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูวิธีการแต่งทุเรียนต้นคี่นะครับ หรือว่าต้น ปลูกแบบ3ต้นในหลุมเดียว หรือว่าในโคกเดียวกันนะครับ แปลงนี้ก็อยู่ที่พลักครับ แปลงของพ่อเสริฐนะครับ อยู่ที่บ้านหม่งแปลงนี้ก็ประมาณ 700-800-900 ต้นแถวนี้นะครับ อีกแปลงนึง 1,400 ต้นที่ระยะชิดเป็นเจ้าของเดียวกันครับ ระยะชิด 3x9 แต่แปลงนี้ปลูกระยะ ประมาณ 12 เมตรนะครับ แต่ปลูกต้นคี่นะครับ ประมาณ 10 เมตร 12 เมตรแถวนี้ครับ ทีเนี้ยวิธีการแต่งก็คือก่อนหน้านี้เราแต่งมาแล้วประมาณแต่งใหญ่อะแต่งครั้งใหญ่ประมาณ 2 ครั้ง อันนี้ครั้งประมาณครั้งที่ 3 โดยประมาณนะครับ เนาะ เราก็จัดกิ่งไว้พอประมาณแล้วแต่ครั้งเนี้ย ตอนนี้ทุเรียนอายุ 3 ปีกว่า เตรียมจะทำลูกแล้ว นะครับ เราก็จะวางกิ่งตำแหน่งที่ชัดเจนแล้ว แต่ก่อนหน้าเนี่ยที่เราแต่งกันเนี่ยเดี๋ยวพามาดูครับข้างในพุ่มเนาะ เนี่ย พุ่มก็จะ ปลูกก็จะมีความห่างของต้นเนี่ยอันนี้เทคนิค ปลูกต้น3ต้น แต่ว่ามีความห่างระหว่างต้นเนี่ยมากนะครับ เพราะว่า อยากใช้พื้นที่ตรงกลางในการไว้รับทุเรียนหรืออะไรประมาณนี้ครับแล้วแต่สไตล์ก็ไม่มีชีวิตไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ใครชอบแบบไหนครับ เราแต่งรอบแรกเราก็จะทำฐานนะครับไม่สูงประมาณไหนเลี้ยงกิ่งมานะครั้งสองแล้วก็วางกิ่ง นะครับ ครั้งนี้เราก็จะมาเลือกแล้วนะครับ แต่ว่าครั้งแรกที่เราแต่งกันเนี่ย ด้านในเนี่ยเรายังไม่ได้ออกเยอะนะครับ เรายังไม่ได้ออกเยอะ เนาะกิ่งก็ยังชนกันเนี่ยกิ่งแต่ละกิ่งเนี่ยยื่นมาชนกันนะแบบนี้ใช้ไม่ได้แล้ว นะครับมันถึงณจุดนี้เราก็จะจัดการทิ้งแล้วครับ นี่ก่อนหน้านี้คือให้ทีมงานเราหรือว่าคนงานเราเนี่ยแต่งไปแล้ว แต่งก็คือแต่งเกลาข้างใน แต่ทีนี้เราก็มากรออีกทีนึงครับเพราะแปลงมันจำนวนต้นเยอะใหญ่เนี่ยเราต้อง มีทีมงานที่เยอะช่วยแต่งนะครับ นะ แต่ว่าเราก็เป็นคนมากรอเช็คอีกทีเนี่ยอย่างกิ่งนี้ที่มาชนกันเนี่ยฮะ เราก็ต้อง จัดการแล้วครับ เราก็เลือกแล้วแหละวันนี้เนาะ อุปกรณ์ก็จะประมาณนี้มีเลื่อยมีอันนี้เนี่ยกิ่งนี้ก็ยื่นมาชนต้นนี้นะครับ กิ่งนี้ก็ยื่นชนต้นนี้ มันอาจจะไว้ได้บ้างนะครับ ในกรณีที่มันไม่มีเส้นเลย ไว้แล้วก็เลี้ยงนิ้วออกข้างแบบนี้ ก็เป็นไปได้ แต่ถ้ากิ่งเราเยอะเนี่ยเราไม่จำเป็นแล้วเราไม่จำเป็นแล้วอันนี้เราก็ตัดฟันตัดเลย เนาะ เราต้องการด้านในเนี่ยโปร่งนะครับนี่กิ่งใหญ่เสียดายเนาะเสียดาย แต่ไม่จำเป็นนะครับ เลื่อยก็เก่าฮะ กิ่งใหญ่ๆเลยครับ นี่เริ่มโปร่งแล้ว เราจะเห็นเริ่มโปร่งแล้วหันมาดูดังต้นนี้บ้างครับ ต้นนี้นะเนี่ยกิ่งเทียมพวกนี้กิ่งเทียมที่ยื่นมาเข้าด้านใน กิ่งที่ยื่นมาเข้าด้านในแล้วก็ตัดนะครับ กิ่งเล็กๆพันนี้ จะไว้เลี้ยงต้นก่อนทั้งนี้สักหน่อยก็ไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้เสียหายอะไร ถ้ามันบังเราก็จัดการซะเลย นี่ฮะ เนาะพอมาต้นนี้บ้าง เอาละฮะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันพอมันกิ่งมันยื่นมันชนกันนะฮะ ถ้าเรายังไม่อยากปลดทิ้งสักทีเดียวเราค่อยๆทำไปเรื่อยๆก็ได้ฮะ เราอาจจะตัดจุดนี้ก่อน เพื่ออะไรฮะเพื่อมันมีนิ้ว ให้นิ้วเนี่ยออกไปด้านข้างครับ เผื่อว่าเนี่ยในการจะเอาลูกเราเผื่อจะเอาซะก่อน ก่อนที่จะตัด หรืออะไรประมาณนี้แล้วแต่ เหตุผล นะครับ ส่วนตัวเนี้ย มันกิ่งมันอยู่ด้านในเห็นไหมครับว่ามันต้องการแข่งขันหาแสง มันก็จะพุ่งตัวเองขึ้นไปสูงแข่งกับยอดแข่งต้นมันด้วยแข่งต้นข้างๆด้วย นะฮะ กิ่งแบบนี้ฮะ นะเนี่ยที่มันทึบนะมันอยู่ด้านในมันจะพุ่ง เพราะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องตัดทิ้งนะครับตัวนี้นะ เราจะตัดทิ้งเอาเลยก็ได้หรือว่าเราจะเลี้ยงนิ้วออกไปด้านข้างแบบนี้เพื่อจะไว้ลูกแถวนี้ก่อนก็ได้แต่ที่จริงแล้วมันไม่จำเป็นแล้วนะครับ มันอยู่ด้านในเกินไปนะครับ อยู่ด้านในเกินไปแล้วตั้งด้วย นะครับ นี่ครับทีนี้เรามีพื้นที่โปร่งใช่ไหม เข้ามาแล้วมันก็โปร่ง พอประมาณนะพื้นที่มันโปร่งพอประมาณนะ แล้วทีนี้เราก็มาดูกิ่งด้านในอีกว่า พอเนี้ยพอมีพื้นที่พอประมาณแล้ว เราก็ไม่ได้ถางไปทีเดียวเนาะเราต้อง ดูไปเรื่อยก่อน ทีนี้เราก็มาซอยกิ่ง หลักนั่นแหละ เราก็มาจัดการกิ่งหลัก ในต้น กิ่งหลักในต้นที่ว่า มันดูมันจะทึบไป สำคัญที่สุดของการแต่งกิ่งทุเรียนที่ให้สูงช้าแล้วก็ให้กิ่งใหญ่นี่คือต้องโปร่ง จนถึงยอดนะถ้าไม่ถึงปลายยอดเนี่ย มันจะเกิดเป็นพุ่มที่ปลายยอด นะแล้วพุ่มเนี่ยมันจะพุ่งสูงมันบังแสงด้านล่างกิ่งด้านล่างก็จะ เจริญเติบโตไม่ดีแล้วมันก็จะสูงไวเสียทรงนะครับ เราก็จะต้องให้มันโปร่งอันนี้ทีมงานเราแต่งไปแล้ว เราแค่มาเก็บอีกทีนึง นะครับ แล้วก็มาเก็บอีกทีนึง ประมาณนะ ค่อยไล่ไปเรื่อยๆนี่ถือว่าแต่งได้ดีแล้วครับแต่งได้ดีแต่เราก็เป็นคนมาเก็บอีกที นี่ครับ แล้วมาเกาอีกทีนึงเนาะ นี่ถือว่าแต่งได้ดีแล้วแต่งกับเป๊ะแล้วแหละครับ ใช้ได้แล้วเราไม่ถึงกับว่าไว้กิ่งบางนะ ค่อยๆเป็นค่อยไป เราก็จะเอาลูกด้วยทีนี้ เนาะ โอเค ระวังนะกิ่งไหลลงมา แล้วก็มาดูต้นนี้เป็นยังไงบ้าง เนี่ยกิ่งที่เนี่ยที่มัน บดไปชนกันเนี่ยฮะ กิ่งนี้ก็ไม่ดีละ ปัญหาละ ต้นนี้เมื่อกี้เรายังไม่ได้ตัดนี่หว่า โอเคแล้วก็เปิดละทีนี้ครับ โล่งละ เนาะ ไม่ถึงกับว่าชนทุกกิ่งแล้วจะตัดทุกกิ่งนะครับมันอยู่ที่ตำแหน่งนะถ้ามันชนเข้าในควรตัดแต่ว่าถ้ามันชนอยู่นอกเนี่ยมันก็ ค่อยๆเลี้ยง บิดหาตำแหน่งให้มันไป แล้วก็มากรอกิ่งข้างใน ประมาณไหน เนี่ยกิ่งที่ตั้งไว้นี่ครับ เนี่ยซูมขึ้นไปดูนะกิ่งที่มันตั้งไว้นี่ครับมันแข็งยอดเห็นไหมฮะ เนี่ยมันแข็งยอดเราก็ต้องเลือกนิ้วแบบนี้นิ้วเนี้ยให้มันออกไปด้านข้างเพื่อเลี้ยงเป็นกิ่งหลักแทนครับเพราะเราก็ต้องบล็อก โดยวิธีการตัดปลาย นี่ฮะ นี่เห็นไหมครับ เนี่ย ปลายเป็นกระโดงเห็นไหมฮะ มันจะแข็งยอดแล้วครับ เราตัดปลายปุ๊บเนี่ย ไอ้กิ่งที่มันเหลือด้านบนมันก็เป็นนิ้วแบบนี้ครับมันแบะออกด้านข้าง แบะออกด้านข้างมันก็จะเป็นกิ่ง มาแทนกิ่งหลักนะครับ เนาะ โอเค ก็อาศัยจินตนาการไม่มีผิดไม่มีถูกแน่นอนฮะ อยู่ที่ว่า เรา ต้องการแบบไหนเนาะ แต่ว่าถ้าเราต้องการแบบ ให้มันเตี้ย แต่ไปไว้กิ่งเยอะ ไว้กันแน่นไว้กันชิดเนี่ยอันนี้มันก็ไม่เตี้ยให้เราอันนี้ถือว่าผิด <laughs> นะฮะ โจทย์เราอย่างเราไปทำอย่างมันก็ไม่ถูกนะ โอเค ตาลายนะฮะ โปร่งหน่อย ครับ โปร่งปุ๊บเนี่ยกิ่งก็จะมีพื้นที่ของแต่ละกิ่ง กิ่งเขาก็จะโตครับ พอกิ่งโตเราก็ไว้ลูกได้เยอะ นะ เราไม่ใช่ว่าทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ว่า เมื่อก่อนมันก็มีแนวความคิดเหมือนกันแล้วว่า ไว้กิ่งสัก50กิ่งต้นนึงกิ่งละลูกก็ได้50ลูก แต่ในความเป็นจริงแล้วกิ่งที่เยอะมันเป็นภาระ มากกว่าเป็นคุณนะ อันนี้อีกรูปแบบหนึ่งกิ่งนั้นเราปลายตรงจุดนี้ใช่ไหมครับ ได้ระดับ ไอ้นี่กิ่งตั้งเหมือนกันตำแหน่งกิ่งตำแหน่งกิ่งเนี่ยใกล้เคียงกัน แล้วขึ้นไปองศา พอๆกัน การตัดปลายก็ต้อง balance ปลายกิ่งของฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ต้องใกล้ๆเคียงกันจุดตำแหน่งที่ตัดนะครับพุ่มมันถึงจะ balance นี่ครับผมแทงออกแล้ว นี่ครับ นี่ฮะ นี่คือปลายกิ่งที่มันตั้งขึ้นเห็นไหมครับ เป็นกระโดงแล้ว แล้วก็แทงให้มัน balance ให้มันเลี้ยวออกด้านข้าง นะครับ อันนี้การแต่งเกลา แต่บอกเลยว่าการแต่งทุเรียนต้นคี่หรือต้นสามต้นเนี่ยยากกว่าการแต่งต้นเดี่ยวหรือว่าต้นกลางแขนเยอะมาก ยาวกันเยอะมากนะครับต้องใส่จินตนาการสูง ตัดดุไปก็ไม่ไหว กิ่งก็ต้องไว้ลูกก่อน บ้างนะครับ โอเค โดยประมาณ โอเคกิ่งนี้ ที่ผมเคยบอกว่ามันบดแล้วมันตั้งขึ้นด้านในนะครับ อันนี้เราแต่ว่ามันมีนิ้วแบบนี้ เราก็สามารถบล็อกตรงนี้ก็ได้หรือว่าบล็อกให้มันได้ระดับตรงนี้ก็ได้ เรายังไม่ได้เอาออกทีเดียวก่อนหรือจะเอาออกเลยก็ได้แต่ว่ามันยังมีพื้นที่อยู่ เราไว้มันก่อนหน่อยนึงครับ เนี่ยตัดออกก่อนหน่อยนึงเพื่อไม่ให้มันไปเบียดยอดกลางแต่เดี๋ยวมันที่สุดแล้วมันมาถึงตรงนี้เราก็ต้องตัดทิ้ง นะครับ อย่างเงี้ยเนาะแต่ตอนนี้เรายังไม่นั่นเข้าไปเรื่อยๆนะฮะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก่อนหน้าหลังจากนี้จะมีแต่งอีกครั้งเดียวแล้วก็ไว้ลูกแล้วครับ เราก็จะไว้ลูกแล้วนะ สำหรับแปลงนี้ ก็นับจากวันนี้ไปเรามีเวลาประมาณ6 เดือน 6 เดือนกับทุเรียนสาวเนี่ย เราสามารถทำได้ยอดถึง4ชุด นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วยอดตอนนี้ที่แตกออกมาเนี่ย ก็นับเป็นชุดที่1เนี่ยชุดที่1นะครับ ชุดที่1เนี่ยพอยอดออกมาชุดเนี้ยแก่พอแก่ปุ๊บ แล้วก็แตกอีก1ครั้ง นั่นคือยอดชุดที่2พอยอดชุดที่2แก่ปุ๊บเนี่ยเราจะแต่งยอดชุดที่2ครับ แต่งยอดชุดที่2แต่งแขนงแบบนี้แหละแต่ว่าไม่ได้โหดขนาดนี้แล้วแหละครับเราจะมาเก็บรายละเอียดแต่แขนงในแบบนี้ นะครับ แต่งยอดชุดที่2แล้วก็ทำไปอีก2ใบแล้วก็ทำดอกที่ใบที่4แหละครับใบที่2ของชุดหน้าแหละ นั่นแหละ ส่วนที่ฝนก็ตกเนาะ ผมต้องรีบนิดนึงเดี๋ยวคลิปจะยาวไป โอเค คลิปจะยาวไป นี่ตั้ง ก็เรายังไม่อยากทิ้งมันทีเดียว อยากทุ่มไว้ ดูต่างหน้าก่อนกิ่งนี้ ก็เลยตัดปลายไปแล้ว ขอต้องคมนะคมกริบ อันนั้นตั้งไปแข่งยอดแทง ขอที่ใช้ก็เนี่ยสามเหลี่ยม ขอเป็นรูปสามเหลี่ยม แทงด้านบนได้คล่อง อีนี้เราพิจารณาตัดทิ้งเลยก็ได้ครับ เพราะว่ามันชิดมันแน่นแล้วตรงนั้น เพราะว่ากิ่งเราเยอะ กิ่งเยอะมากนะครับสำหรับทุเรียนต้นคี่แล้วกิ่งอยู่ขนาดนี้ถือว่าเยอะแล้วเยอะมากๆแล้วครับ เพราะเราก็ต้องเอาทิ้งพอประมาณอีก เนี่ยกิ่งนี้ก็เข้ามาซ้อนชุดด้านใน กิ่งนี้เข้ามาซ้อนชุดด้านใน ตอนนี้เร่ง ผมต้องเร่งฝนตกครับ คลิปก็ยาวด้วย ซ้อนด้านใน การ นะครับ ไม่ต้องแต่งมากเท่าไหร่พอประมาณไปเรื่อยๆ กดเดิมครับด้านบนต้องโปร่ง เพื่อให้มันสูงช้า ให้มีตำแหน่งมีแสงเข้า ให้กิ่งใหญ่นะครับ กิ่งใหญ่ก็แฝงลูกได้เยอะ ไม่เปลืองเชือก นะ แบกน้ำหนักได้เยอะ ต่อกิ่ง แล้วก็เลี้ยงนิ้ว แบบนี้สลับกันไปเรื่อยๆนะครับ จริงเนาะได้อยู่ ข้างนอกเนี่ยครับข้างนอกเราก็ซอยเลี้ยงนิ้วนะครับ อย่าเหลาจนเลี้ยวไปหมดนะถ้าเหลาจนเลี้ยวเนี่ย กิ่งจะไม่อ้วนแล้วมันจะห้อย ครับพอมันแตกยอดมามันจะหนักปลายกิ่งและกิ่งมันจะห้อยมันจะบิดเสียทรง มันจะเรื่อยๆห้อยแล้วก็บิดเสียทรงมันเนี้ยกิ่งนะเพราะฉะนั้นเราต้องเลี้ยงนิ้วสลับไปมันจะถ่วงสมดุลมันจะ balance เวลามันแตกก็ balance ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับการทำทุเรียนต้น แต่งทุเรียนต้น3นะครับ หรือว่าต้นคลี่นะครับ ก็ขอบคุณมากครับฝากติดตามด้วยครับร้านเด่นเกษตรครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ